เรื่องราวของครอบครัวนักเขียนนิยายอาชญากรรมผู้ร่ำรวย แต่แล้วการจัดปาร์ตี้วันเกิดของเขาทำให้ตัวเองต้องเสียชีวิตไปอย่างปริศนา แต่ทว่าได้มีบุคคลลึกลับ ได้จ้างนักสืบเอกชนให้มาตามหาความจริงของการจากไปของเขาว่ามันมีอะไรบางอย่างมากกว่านั้น และสุดท้ายเขาจะสามารถไขคดีนี้ได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลองดู คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Knives Out ฆาตกรรมหรรษา ใครฆ่าคุณปู่ เปิดเรื่องมานะคะ เราก็จะพบกับฮาลาน นักเขียนนิยายอาชญากรรมผู้ร่ำรวย เขาได้เชิญครอบครัวของตัวเองมาร่วมงานฉลองปาร์ตี้วันเกิด อายุครบ 85 ปีที่บ้านหลังหนึ่งเช้าวันต่อมาแฟนแม่บ้านของฮาลาน เธอก็ได้เข้ามาพบว่าฮาลานเสียชีวิตโดยมีบาดแผลถูกกรีดที่คอ เมื่อพวกตำรวจไปถึงก็ได้ตรวจสอบสาเหตุการตาย และก็เชื่อว่าการเสียชีวิตของเขานั้นเป็นการฆ่าตัวตาย แต่แล้วก็ได้มีบุคคลนิรนามได้จ่ายค่าจ้างให้กับบลอง นักสืบเอกชนเพื่อมาสืบสวนในคดีนี้ จนเขาได้รู้ว่าความสัมพันธ์ของฮาลานกับครอบครัว นั้นดูตึงเครียดผิดปกติเมื่อสืบไปต่อก็พบว่าฮาลานเคยขู่จะเปิดโปงริชาร์ดลูกเขยที่ได้นอกใจลินดาภรรยาของริชาร์ด อีกทั้งฮาลานยังเคยขัดขวางลูกสะใภ้ของเขาเรื่อง ผลประโยชน์ของโจนี่ เพราะเธอได้ขโมยเอาทรัพย์สินและเงินของฮาลานไป และฮาลานยังไล่วอลลูกชายคนสุดท้ายของตัวเองออกจากบริษัทสิ่งพิมพ์ แถมตัวเองยังเคยมีเรื่องบาดหมางกับแลนซัมหลานชายของตัวฮาลานเองอีกด้วยและเมื่อบลองทำการสืบสวนสมาชิกในครอบครัวเกือบทั้งหมด ก็พบว่ามีแต่คำโกหกหน้าตาย พอเมื่อเขาได้ฟังคำตอบของแต่ละราย จนทำให้ตัวเองรู้ว่าแรงจูงใจในการฆ่าฮาลานของแต่ละคน เป็นอย่างไร อย่างคนแรก ริชาร์ดลูกเขยของเขา ว่าด้วยเรื่องเมื่อครั้งก่อนทั้งสองเคยโต้เถียงกันในตอนเช้า เพราะริชาร์ดถูกจับได้ว่ามีเมียน้อย ส่วนทางวอลนั้นต้องการดัดแปลงหนังสือของพ่อให้เป็นภาพยนตร์ และละครเวที จนถูกปฏิเสธกลายเป็นว่าถูกไล่ออก และทางด้านโจนี่เห็นได้ชัดว่าเธอต้องการเงินเพิ่มเป็นค่าเลี้ยงดูของเมกผู้เป็นลูกสาวเป็น2เท่า นั่นทำให้ฮาลานหยุดให้เงินนั้นและในวันเกิดฮาลานก็ได้ทะเลาะกับหลานชายของตัวเองอย่างแลนซัมถึงเรื่องมรดกเขาได้รู้เรื่องที่คุณปู่เปลี่ยนพินัยกรรมและยกผลประโยชน์ของครอบครัวให้เป็นของคนอื่น นั่นทำให้ความสงบสุขของครอบครัวนี้พังทลายไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นสมาชิกครอบครัวแต่ละคนก็แสดงบทบาทของตัวเองได้อย่างเรียบร้อย เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นข้อเสีย และแน่นอนว่าการตัดสินใจของฮาลานที่จะงดให้เงินสนับสนุน ค่าเลี้ยงดูของหลานสาวอย่างเมกทำให้โจนี่โกรธมากในตอนแรก ซึ่งบลองก็ได้สรุปคดีนี้ว่าสาเหตุส่วนใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นจากคนในครอบครัว เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆก็กลับมาสู่ปกติอีกครั้ง ขณะเดียวกันบรองก็ได้เดินเล่นไปรอบๆบ้าน ก็ได้พบกับมาธาโดยบังเอิญ เขาจึงเชิญมาธาพยาบาลส่วนตัวของฮาลานมาสอบสวนเกี่ยวกับการเสียชีวิตของฮาลาน รวมไปถึงสืบข้อมูลทั้งหมดของเธออย่างเช่น ระยะเวลาที่เธอทำงานให้กับฮาลาน และรวมไปถึงจำนวนเงินที่ตัวมาธาได้รับซึ่งเรื่องราวทุกอย่างมันล้วนเริ่มจากคืนวันเกิดของฮาลาน ภาพก็ได้ย้อนกลับไปในคืนเกิดเหตุ เมื่อเขาอยากที่จะเล่นหมากล้อม ซึ่งเป็นกิจวัตรกับมาธาอยู่แล้ว จนตอนที่มาธาเกือบชนะการแข่งขัน ฮาลานจึงเผลอทำกระดานหมากล้อม ตกพร้อมกับยาอะไรบางอย่าง กลายเป็นว่าการเล่นจบลงไปซะอย่างนั้น ต่อมามาธาก็ได้ฉีดยารักษาให้ฮาลานตามปกติ เพราะมันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของฮาลานหลังการผ่าตัด แถมยังใช้มอร์ฟินอีกหน่อยด้วย จนมาธาตรวจสอบขวดยาทั้งสองขวดที่ฉีดไป ก็พบว่ามันเหมือนจะสลับกัน เธอเริ่มสับสนกับขวดยาที่เธอถืออยู่ เพราะถ้าให้ปริมาณของยาไม่ตรงตามชนิดแล้วล่ะก็อาจจะทำให้ถึงตายได้ เธอจึงรีบมองหายาแก้ที่พกติดตัวมา แต่ก็ไม่มี เมื่อเหลือเวลาเพียง 10 นาที มาธาจึงพยายามโทรหาตำรวจ แต่ฮาลานกลับหยุดเธอเอาไว้ เพราะเวลาน่าจะไม่ทันการแล้ว ฮาลานไม่ต้องการให้มาธามาถูกจับในการฉีดยาให้เขาผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่ของมาธาเป็นผู้อพยพเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย ฮาลานไม่อยากให้เธอและครอบครัวต้องมาเดือดร้อน กลายเป็นว่าฮาลานต้องสร้างสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือมาธาด้วย skill ที่เขาถนัดคือ การแต่งเรื่องราวนิยายแนวฆาตกรรมปริศนา เรื่องแค่นี้สบายๆ แถมยังเล่าลำดับขั้นตอนการหนีอย่างละเอียดให้มาธาฟัง ก่อนจะทำการลงมือฆ่าปาดคอตัวเองตายในที่สุด และเมื่อเธอทำตามที่ฮาลานบอก และกำลังจะออกไปจากที่เกิดเหตุ ก็ได้บังเอิญพบกับแม่ของฮาลานเข้าพอดี แม่ของฮาลานคงคิดว่ามาธาคือหลานชายสุดที่รักอย่างแลนซัมทำให้มาธาออกจากบ้านไปได้ แต่มาธาไม่ได้บอกเรื่องราวความจริงทั้งหมดให้กับนักสืบบลอง จากนั้นทำให้บลองขอให้มาธามาช่วยสืบคดีนี้ร่วมกันอีกด้วย และในขณะที่พวกเขาขึ้นไปหาเบาะแสที่ห้องของฮาลาน และหาหลักฐานต่างๆ หลังจากนั้นบองก็ได้ยินเสียงรถจากทางหน้าบ้าน นั่นคือแลนซัมที่มารอฟังพินัยกรรมของคุณปู่ โดยพินัยกรรมทั้งหมดได้ยกทุกอย่างให้เป็นของมาธาทำให้ทุกคนตกใจกับพินัยกรรมที่ฮาลานเขียนไว้ เขาจึงรีบไปหามาธากันอย่างบ้าคลั่ง ทำให้มาธาได้วิ่งหนีขึ้นรถแต่ดันสตาร์ทไม่ติด แลนซัมจึงอาสาพามาธาหนีออกไป และเขาทั้งสองก็พากันไปคุยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แลนซัมจึงขอให้มาธาเล่าความจริงทั้งหมดในคืนเกิดเหตุให้แลนซัมฟัง หลังจากที่มาธาได้เล่าความจริงทั้งหมดให้แลนซัมฟังแล้ว แลนซัมจึงยื่นข้อเสนอให้มาธาว่าจะช่วยมาธาทุกอย่าง แต่ต้องแลกกับสมบัติของมาธาที่ได้จากฮาลาน ส่วนหนึ่งให้กับแลนซัมกลับไปทางด้านครอบครัวของฮาลาน วอลกำลังคิดจะขู่เปิดโปงแม่ของมาธา ว่าเป็นผู้อพยพมาอย่างผิดกฎหมาย หลังจากนั้นมาธาก็ได้รับจดหมายของใครบางคน โดยเนื้อหาข้างในจดหมายนั้น ระบุหลักฐานต่างๆที่ชี้ไปทางตัวของมาธาว่าเป็นคนทำผิด เป็นสาเหตุให้ฮาลานต้องเสียชีวิต เธอจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางแลนซัม โดยที่ไม่รู้เลยว่าจดหมายเป็นของเขาทั้งสองจึงพากันไปที่สำนักงานแพทย์ชันสูตร แต่เมื่อไปถึงสถานที่ทั้งหมดถูกเผาทำลายไปก่อนหน้านั้นแล้ว หลังจากนั้นมาธาก็ได้รับอีเมลที่ไม่ระบุชื่อคนส่ง พร้อมกับตำแหน่งสถานที่นัดพบและเวลา จากคนที่พยายามส่งข้อมูลมาแบล็กเมลเธอ ส่วนทางบองและพวกตำรวจยังคงสืบสวนที่สำนักงานแพทย์ชันสูตรที่ถูกทำลายอยู่ ทันใดนั้นเขาก็หันไปพบมาธาและแลนซัมที่เฝ้ามองพวกเขาอยู่ จนเกิดเป็นการไล่ล่า และในที่สุดพวกตำรวจก็สามารถจับกุมตัวของแลนซัมเอาไว้ได้ ต่อมามาธาก็ได้ไปตามตำแหน่งที่อีเมลบอก และพบว่าแฟลนแม่บ้านถูกจับขังเอาไว้ แถมยังพบข้อมูลการแพทย์ที่หายไปอีกด้วย จากนั้นมาธาก็ลังเล นี่อาจเป็นแผนการที่ทำให้ตัวเองต้องมาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมก็ได้ แต่ด้วยหน้าที่พยาบาลของตัวเองไม่อาจจะปล่อยผ่านไปได้ เธอรีบเข้าไปช่วยแม่บ้านทำ CPR และโทรหาตำรวจและสารภาพกับลองว่าแลนซัมได้มาทำข้อตกลงอะไรกับเธอบ้าง หลังจากนั้นเมื่อมาธากลับมาบ้านของฮาลานอีกครั้ง เธอพบสำเนารายละเอียดข้อมูลของยาฉบับสมบูรณ์ที่ถูกซ่อนเก็บเอาไว้ในที่เก็บกัญชาของแม่บ้าน ต่อมาเธอก็ได้เดินออกไปสารภาพเรื่องราวทั้งหมดแก่ครอบครัวตระกูลของฮาลานว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้เขาเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม นักสืบลองได้เข้ามาหยุดมาธาเอาไว้ หลังจากอ่านรายงานที่เธอหาเจอ ก่อนที่นักสืบลองจะเปิดเผยความจริง ในส่วนของมาธาและแลนซัมให้พวกตำรวจได้ฟัง ว่าหลังจากที่แลนซัมรู้ว่าฮาลานยอมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้มาธาในงานวันเกิด เขาจึงได้วางแผนการสับเปลี่ยนยาในขวดของมาธาทำให้เธอกลายเป็นคนร้ายที่ทำให้ฮาลานต้องเสียชีวิต แลนซัมเริ่มเก็บทรงไม่อยู่ เขาจึงรีบบอกกับมาธาว่าเธอไม่มีสิทธิ์อะไรในมรดกเพราะเธอเป็นฆาตกร แต่ความจริงแล้วมาธากลับฉีดยาที่ถูกต้องโดยไม่ได้อ่านฉลากตั้งแต่แรก เพราะความเคยชินพิจารณาจากน้ำหนักของขวดที่เคยฉีดทุกครั้ง บองก็ได้เล่าต่อไปว่าแลนซัมนั่นแหละเป็นคนจ้างให้เขามาสืบทำคดีนี้ และแม่บ้านที่เห็นแลนซัมขโมยข้อมูลทางการแพทย์ของมาธาไปเพื่อเป็นการปกปิดความจริงที่ว่ายาถูกสับเปลี่ยนไปแล้ว อีกทั้งแรนซัมยังเป็นคนเผาข้อมูลที่สำนักงานทางการแพทย์และเป็นคนส่งอีเมลให้กับมาธาเพื่อหวังจะป้ายความผิดว่าเป็นคนจัดการแฟลนนั่นเอง ล้วนแล้วเป็นฝีมือของเขาทั้งหมด สิ่งนี้คือเรื่องราวทั้งหมดที่นักสืบลองได้เปิดเผยให้คนในครอบครัวได้รับรู้ แต่นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ชี้ไปหาแรนซัม เพราะหลักฐานยังมีไม่มากพอ มาธาจึงนึกอะไรบางอย่างออก เธอก็ได้โกหกออกไปว่าแม่บ้านแฟลนยังมีชีวิตอยู่ นั่นทำให้แรนซัมพูดคำสารภาพออกมาทำให้พวกตำรวจที่ฟังอยู่เข้ามารวบตัวเขาไปในทันที แต่ก่อนจะไปเขาพูดว่าจะกลับมาแก้แค้นเธอให้ได้ มาธาทนต่อแรงกดดันเรื่องต่างๆมานานไม่ไหวแล้ว เธอก็ได้อาเจียนใส่ไปที่หน้าของแรนซัมทำให้เขาโกรธและหยิบเอามีดเครื่องประดับตกแต่งบ้านนั้นออกมา และพุ่งเข้าไปแทงมาธาต่อหน้าพวกตำรวจและบอง แต่นั่นเป็นเพียงมีดที่สามารถยืดหดได้ทำให้มาธาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จากนั้นแรนซัมก็ได้ถูกควบคุมตัวออกไป ต่อมาเราก็จะเห็นลินดาภรรยาของริชาร์ดที่เธอกำลังอ่านจดหมายของคุณพ่อ เขาได้บอกว่าสามีของลูกนั้นแอบมีชู้และทรยศเธอ จากนั้นภาพตรงระเบียงก็เผยเจ้าของบ้านคนใหม่ อย่างมาธาที่ยืนมองครอบครัวของฮาลานที่ด้านล่าง และหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ